ท่านเป็นทำนองนั้นเราพูดถึงเรื่องศีล ใช่ไหมนะ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิเราพูดถึงศีลอำนาจศีล อำนาจสมาธิอำนาจ ปัญญาที่สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นก็คือมหาบุญมหากุศลที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนี่ยหากยังไม่ถึงมรรคถึงผล มันก็เป็นมหาบุญที่รวมแล้วรวมเล่ารวมแล้วรวมเล่า ในปัจจุบันส่งผลสู่อนาคตได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่ว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ หมายถึงความบริสุทธิ์ของศีลศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็บริสุทธิ์ปัญญาก็บริสุทธิ์บริสุทธิ์แบบไหนว่า อ้าวก็บริสุทธิ์ในการสร้างคุณงามความดีที่ไม่คิดที่จะผิดหลักธรรมหลักวินัย เนี่ย พ่อเราแม่เราพระพุทธเจ้าสอนยังไงเราก็ตามนั้นเนี่ยก็ไม่ผิด เราไม่ผิดหลักธรรมหลักวินัยนี่เรียกว่าความบริสุทธิ์ของศีล ไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์ของศีลนั้นทำตามใจตัวเองนะลูกมันไม่ได้นะ ศีลมีกี่ข้อ ศีล5ก็ตามศีล8ก็ตามนี่ ศีล10ก็ตามศีล227ข้อหรือ1,000ข้อในบุพสิกขาก็ตามเนี่ยฉะนั้น เราต้องศึกษาความรู้ ระลึกถึงศาสดาเราพ่อเราแม่เราคือพระพุทธเจ้าปั๊บ นั่นมีใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยความเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นพระดี เป็นสามเณรดี พ่อจะได้ยกย่องสรรเสริญเนี่ย นั่นก็ตั้งใจรักษาศีลที่เรียกว่าศีลวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ของศีลเกิดอย่างนี้ ไม่คิดที่จะละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเคารพพ่อของตัวเองคือพระพุทธเจ้านั่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ ถ้าเราไปคิดอย่างอื่นไม่ได้นะคิดว่าเป็นครูเป็นบานี่มันไกลนะลูกนะต้องคิดว่าเป็นพ่อเป็นแม่ความเคารพมันจะมี อีกแบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งที่ฝังลึกถอนไม่ขึ้น มันจะเป็นความศรัทธาแบบ ลูกรักพ่อ เป็นความเคารพแบบลูกรักพ่อลูกเคารพพ่อ ลูกเคารพแม่ทำนองนั้น อันนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลยมันลงตอนนั้น อันนี้ความบริสุทธิ์ของศีลก็เลยเกิดเรียกว่าศีลวิสุทธินี่ ศีลบริสุทธิ์เป็นอย่างนี้มันก็เป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี สมาธิความตั้งใจมั่นที่จะพึ่ปฏิบัติคุณงามความดีนั่น เห็นไหม มีความตั้งใจมั่นที่จะพึ่ปฏิบัติคุณงามความดีตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อคือพระพุทธเจ้า นั่น เพื่อเข้าสู่สุคติภูมิ นั่นมนุษย์สมบัติเทพสมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติหรือนิพพานในปัจจุบัน นั่นเรียกว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ ไม่คิดที่จะละเมิดสิกขาบทเล็กๆน้อยๆหรือ คำสอนของพ่อเล็กๆน้อยๆเก็บกำไว้หมดเพราะของเคารพผู้เป็นพ่อนะ เรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่นเพื่อประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อ นี่รักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์นั่นแหละ นี่คือการตั้งใจมั่นที่จะรักษาศีลให้สมบูรณ์บริบูรณ์เรียกว่าสมาธิที่ตั้งมั่นตั้งใจมั่น ความบริสุทธิ์ของสมาธิที่เรียกว่าสมาธิวิสุทธิเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ ปัญญา ไม่ได้ออกจากหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเลยพ่อสอนก็เอาตามนั่น โสเป็นโสตาย สละชีวิตให้เพื่อรักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อ ปฏิบัติตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อเพื่อละบาปบำเพ็ญบุญละชั่วทำดี เข้าสู่สุคติภูมิปิดอบายภูมิเข้าสู่สุคติภูมิตลอดนะสุคติภูมิเบื้องต้นก็มนุษย์สมบัติ เทพสมบัติพรหมสมบัติ และนิพพานสมบัติเป็นที่หมายนี่ปัญญาต้องรอบรู้ อยู่อย่างนี้เรียกว่าปัญญาวิสุทธิ คือปัญญาต้องมีความเคารพในศาสดาในครูในบาของตัวเองในพ่อในแม่ของตัวเองนั่นจึงรวมเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธินี่แยกกันออกมางั้น ไม่ใช่ว่าจะทำตามใจของตัวเองไม่ได้นะลูกนะยิ่งเทศกาลที่เราจะสร้างมหาบุญมหากุศลในช่วงเทศกาล